สวัสดีค่ะ อันนี้เป็น EP แรกนะคะ ช่อง Lek Channel จะมาเจียวไข่ใส่ชีสมอนสเตอร่าชีสนะคะ เป็นยังไงรับชมกันได้เลยค่ะ
อันดับแรกเรามา ตอกไข่ก่อนนะคะ แม่ค้ามือใหม่ ตีไข่นะคะ ใส่ไข่ไป3 ฟอง ตีไข่ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ บ้านไหนจะใส่ อะไรก็แล้วแต่ตามชอบนะคะ แต่ว่า บ้านนี้จะชอบ ทานแบบนี้นะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ ไข่เข้ากันดีแล้ว เราก็ ใส่ซอส ซีอิ๊วขาว ฝาเขียวนะคะ ชีสแล้วค่อยใส่ ตอนสุดท้าย เพื่อเจียวไข่เสร็จนะคะ ตีไข่ ทอดเจียวไข่นะคะ เอา นิดเดียวพอแล้วกัน ลดไฟ แล้วก็ ใส่ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เม็ดทานตะวัน มันเม็ดทานตะวัน ไม่หน่อยแล้วเยอะแล้ว รอไฟเดือดนะคะ 3 ฟอง ตีเยอะเยอะ ไข่จะได้ฟูฟู เพิ่มไฟหน่อยแล้วกันนะ 200 ไข่เจียวยั่วๆค่ะ นี่เป็น EP แรก EP 1 นะคะ ของช่อง Lek Channel นะคะ ขอพี่ๆเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Lek Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดช่วย เป็นกำลังใจหรือ วิเคราะห์ ตักเตือนกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ น้ำมันร้อนแล้ว กระทะตอนแรกซื้อมาไม่ติดกระทะนะคะ แต่ตอนนี้ติดกระทะไปแล้ว จะไม่กลับด้านนะคะ ไข่เจียวแบบนี้จะเป็นคล้ายๆแบบ ไข่เยิ้มๆ แต่ว่าให้สุกนิดนึงค่ะ สูตรไข่สูตรมันนะคะ ว่าให้สุกหน่อยก็ดี แต่ว่า แป๊บหนึ่งค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ชีสได้เลยนะคะ มอสซาเรลล่าชีส แผ่นหนึ่งค่ะ เสร็จนะคะ ปิดไฟ อันนี้ได้ใส่ ราด ใส่ข้าวสวยได้เลยนะคะ น่าทานไหมคะ ชีสก็จะเยิ้มๆ นี้ไปชิมกันได้เลยค่ะ ไข่เจียวไม่ต้องไปปรุงเยอะค่ะ ใส่แค่ซอสซีอิ๊ว แค่นี้ก็อร่อยค่ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะ ใช่ตะกะนะคะ แต่ว่าอร่อยมาก อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะเวลาทานแล้วช้อนจะเรียนบ้างต้องปึ้งต้องปึ้ง แซ่บขนาด ถือช้อนรอเลยค่ะ เพราะว่า หิว ใส่ชีสแล้วนี่ ไข่จะนุ่ม แบบ อร่อยนุ่มน้ำหนัก ถือช้อนรอเลยค่ะ คำสุดท้าย อิ่มแล้วค่ะ คำใหญ่ๆเลยนะคะยั่วๆค่ะ อันนี้กุหลาบปลูกเองนะคะ ปลูกหน้าบ้านต้นนิดเดียวออกดอก สวยค่ะหอม หอม อิ่มแล้วนะคะ วันนี้เป็น EP แรก ของช่อง Lek Channel ขอพี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะมีอะไร ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะคะสวัสดีค่ะ